Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมธเนศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงงานที่ประเทศจีนนะครับ อยู่ดงกวนนะครับ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นเครื่องตัดฟีล์ม UV DTF นะครับ ที่ใช้ตัดด้วยการอ่านสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เห็น คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าไหมครับ เป็นการตัดแผ่นแบบต่อเนื่องนะครับ ใช้พิมพ์งาน DTF แล้วเข้าเครื่องแล้วก็ตัดได้ทันที อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์ที่พิมพ์มานะครับ งาน DTF UV ที่ประเทศจีนเป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วเขาจะใช้การตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ซองแพ็คเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิด
ส่งออนไลน์ลูกค้าก็จะได้งานที่แยกชิ้นไปนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ รวดเร็ว ไม่เหมือนเครื่องตัดสติกเกอร์ที่เราใช้อยู่ที่บ้านเราต้องโยนไฟล์อ่าน mark นะครับ ที่นี่ไม่ต้องนะครับ ดึงมาเจอ คิว อาร์ Code ตัดเจอ คิว อาร์ Code ตัดนะครับ นี่คืออุตสาหกรรม ยู วี อย่างแท้จริงนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาดูว่าตัวนี้เหมาะสมกับบ้านเราไหมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ